สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติแฟมิลี่ค่ะป้าบัวจะมา เพาะพริกกะเหรี่ยงเนี่ยค่ะ พริกกะเหรี่ยงที่บ้านสวนป้าไปสวนมาก็เนี่ยค่ะ ไปเก็บพริกมาเพื่อจะมาเพาะนี่แหละค่ะ ก็เอาเม็ด ขาวๆนี่มาให้ชมค่ะ เนี่ยค่ะ เม็ดแดงๆเนี่ยป้าจะเพาะแบบสดๆนี่แหละค่ะ มาเตรียมดินกันเลยค่ะ ป้าจะเอาอันนี้ลองก่อน ป้าจะเอาถ่านรองก่อนเพื่อให้เขาระบายน้ำดีค่ะ พอละ แล้วก็ใส่ดินลงไปเลยค่ะ ใส่ดินลงไปเลยค่ะนี่ค่ะ เป็นดินผสมที่ป้าเอาไว้ปลูกค่ะ ไว้ปลูกเรามาเพาะอะไรก็ได้ค่ะ เพราะว่า สมัยก่อนนี้เราก็ไม่ได้พิถีพิถันอะไรมากมาย เราก็ทำแบบ สไตล์ของเราค่ะ สไตล์ของเราแบบ ที่เราทำได้เนาะเป็นดินผสมป้าผสมไว้ นะคะ ผสมดินได้แล้วเราก็จะมาตัดเม็ดพริกค่ะ เม็ดพริกโรย เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะป้าก็จะใช้ สดๆเนี่ยจะขึ้นดีค่ะเนี่ยค่ะ สดๆแบบนี้จะขึ้นดีมากค่ะ เราเพาะหน้านี้เราก็จะเอาไว้ปลูกช่วงหมดฝนค่ะ นี่ก็กันยาที่27 กันยาแล้ว ตุลาอีก1 เดือน ถ้าฝนยังอยู่ก็ตุลาก็จะตกอีก1 เดือน แล้วทีนี้ก็พฤศจิกาก็หมดฝนค่ะ หมดฝนก็จะได้ปลูกช่วงนั้นพอดีค่ะ นะคะ ป้าจะเพาะไว้ก่อนแล้วค่อยเอาลงถุงดำ เราก็จะเลือกที่ต้นสมบูรณ์ค่ะ ได้เม็ดที่เล็กๆหยิกๆมา เม็ดดีๆก็ยังไม่แก่ เม็ดดีๆก็ยังไม่แก่ เมื่อก่อนที่ยังไม่เพาะก็มีอยู่ เม็ดแก่ก็เอามากินหมดเนาะ เอามาตำน้ำพริกหมด อันนี้ก็แก่แล้วนะคะ นะคะ ฝนตกลิ้นแซะๆค่ะ ก็คิดว่าฝนจะไปแล้ว เนี่ยค่ะโรยเลยค่ะ โรยเลยโรยเลยนะคะ เมื่อขึ้นมาแล้วเราก็เลือกเอาต้นที่ว่าแข็งแรงค่ะ เราก็เลือกที่ต้นแข็งแรง ลงถุงดำค่ะ เอาไว้ปลูกช่วงหมดฝนค่ะ นะคะ เป็นพริกกะเหรี่ยง พริกกะเหรี่ยงทนแล้งค่ะ ทนแล้งทนโรคค่ะ พริกกะเหรี่ยงนี่จะทนแล้งทนโรคนะคะ นะคะเพาะไว้ก่อน เพาะไว้ก่อนแล้วต้นไหนสมบูรณ์แล้วก็เอาลงถุงดำ ลงถุงดำแล้วเราก็จะได้ไปปลูกที่สวนของเราค่ะ เป็นพริกที่ทนแล้งมากๆค่ะ พริกทนแล้ง ทนโรคต้องใส่ถุงมือนะคะ เดี๋ยวเสบค่ะ จะเสบมือ <coughs> เนี่ยกลิ่นยังขึ้นเลย <coughs> ความฉุน เนี่ยค่ะ แล้วก็กลบแบบนี้ค่ะ <coughs> กลิ่นของพริก กลิ่นของพริกขึ้นนะคะ แล้วก็รดน้ำเอาไว้ที่ร่ม ช่วงนี้ฝนตกเนาะ แล้วก็เอาไว้ในร่มนะคะ เนี่ยค่ะ รดให้ชุ่ม <coughs> รดให้ชุ่มฉ่ำค่ะ ป้ามีฟางค่ะ ก็เอาฟางกบนิดหน่อย ฟางกบนิดหน่อย ไม่ต้องกบเยอะ กบคือนี่แหละค่ะ กบเม็ดเขานี่แหละค่ะเนี่ยค่ะ แล้วก็เอาไว้ในที่ร่ม เมื่อเขาขึ้นมาเราค่อยถอนลงถุงดำค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วแต่แบบฉบับของใครเนาะทำอะไรก็ไม่เหมือนกัน เนี่ยค่ะ คลุมไว้ต้นไหนสวยเราก็ถอนลงถุงดำนะคะ วันนี้ป้าบัวก็พาเพาะพริกกะเหรี่ยงค่ะ เพาะพริกกะเหรี่ยง ถ้าเห็นว่าคลิปของป้ามีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นพริกแบบนี้สวยไหมคะ พริกกะเหรี่ยงแบบนี้ เนี่ยค่ะ คลิปนี้ป้าก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ